ถ้าเราพูดถึงเมือง Daegu นะครับ เมืองนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเมืองแบบอันดับใหญ่ต้นๆนะฮะของเกาหลีใต้ เพราะว่าเมืองนี้มีทั้งอุตสาหกรรม แฟชั่น แล้วก็มหาลัยจำนวนมากหลากหลายแห่ง ดึงดูดนักศึกษาจากทั่วประเทศในช่วงฤดูหนาว Daegu นั้นจะหนาวแห้งแล้วก็มีลมพัดที่แรงมาก บางคืนอุณหภูมิลดถึงต่ำศูนย์ได้เลยนะฮะ ในด้านของบรรยากาศครับ ก็ค่อนข้างที่จะเงียบในช่วงที่ปิดเทอม เพราะว่านักศึกษาจำนวนมากเนี่ยจะต้องกลับบ้าน เหลือเพียงแต่บางคนที่เลือกที่จะอยู่ต่อ เพราะว่าจะต้องทำงานพิเศษหรือว่าอาจจะต้องอ่านหนังสือในการเตรียมสอบก็ได้ อาคารหอพักหลายแห่งจึงดูเหมือนกับว่าถูกลดระดับเสียงลง และมันจะเหลือเพียงแต่เสียงของฮีตเตอร์ครับ เสียงลม และเสียงลิฟต์ที่ดังเป็นจังหวะจังหวะเรื่อยๆ หนึ่งในอาคารเหล่านั้น มีหอพักเอกชนสูง หก ชั้น ตั้งอยู่ไม่ได้ไกลมากจากมหาลัยเอกชนแห่งหนึ่งในตัวเมืองนะครับ อาคารสีครีมเก่าๆหน่อย ทางเดินแคบยาว ปูพื้นด้วยไวนิล ไฟบนเพดานเป็นสีขาวแบบยาวที่มันสว่างพอที่จะสามารถเห็นเงาของตัวเองทอดยาวได้ไปตามพื้นในช่วงดึกครับ ตอนนั้นได้มีนักศึกษาวัยสักประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ พักอยู่ที่ชั้น สี่ ของอาคารแห่งนี้ที่มี หก ชั้นนะครับ ห้องของผู้หญิงคนนี้อยู่ปลายทางเดินด้านใน เธอเป็นนักศึกษาปีที่สอง เธอเรียนในสาขาที่จะต้องใช้เวลาทำรายงานเป็นจำนวนมาก เพื่อนร่วมหอของเธอเล่ากันว่าเธอเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยสุงสิงมากนัก แต่สุภาพมาก ทักทายเวลาที่เจอหน้ากันที่ลิฟต์หรือว่าอาจจะเป็นที่ห้องใช้ร่วมกัน ช่วงปลายเทอม เธอดูอ่อนล้าเป็นพิเศษ นอนดึก อ่านหนังสือจนถึงตอนเช้า บางวันแทบจะไม่ได้ออกมาจากห้องเลย โดยตามปกติจะเห็นแค่เธอเนี่ยลงมาที่ร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอย ซื้อของเพียงแวบๆ และก็เลือกที่จะอยู่บนหอต่อไป แล้วมันไม่จบเพียงแค่นั้นนะครับ เนื่องจากว่าเธอมีงานพิเศษที่จะต้องทำ และเธอก็เตรียมสอบใหม่ด้วยในบางวิชา วันที่เกิดเหตุครับ มันได้เริ่มต้นขึ้น วันนั้นครับ คือวันที่เพื่อนร่วมห้องนะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเนี่ย สังเกตเห็นว่าถังขยะที่หน้าห้องของเธอ มันวางอยู่ที่เดิมเป็นระยะเวลาหลายวันมากแล้ว โดยที่ไม่ได้ถูกนำไปทิ้งเลย ซึ่งมันผิดปกติมากๆ เพราะว่าตามปกติที่เพื่อนคนนี้เห็นเนี่ย ไม่เกินสักวันสองวัน ยังไงก็ต้องเอาไปทิ้งครับ แล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นนะ จะมีกล่องพัสดุเล็กๆ จากร้านหนังสือออนไลน์ ถูกวางพิงไปด้วย โดยที่ไม่มีใครหยิบ เพราะทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่า ผู้หญิงคนนี้อาจจะซื้อหนังสือสอบแล้วก็เอามาอ่านในห้อง มันก็มีเพียงแค่นั้นครับ แล้วหลังจากนั้นเพื่อนร่วมห้องคนนี้แหละครับ เลยเริ่มไปเคาะประตูเรียกชื่อ แต่ไม่มีการตอบรับ โทรไปมือถือของเธอดังออกมาจากในห้องนะ แต่ไม่รับสาย จากนั้นเพื่อนคนนี้ก็เลยไปเรียกเจ้าของหอครับ เพื่อให้มาดูหน่อยในช่วงบ่าย วันนั้นอากาศค่อนข้างที่จะหนาวจัด ลมหอบไอเย็นเข้ามาผ่านหน้าต่างถึงปลายทางเดินเลยครับ และก็ประตูนั้นไม่มีร่องรอยในการงัดแงะด้วย ก่อนอื่นต้องขออธิบายก่อนนะครับ เพื่อให้เข้าใจตรงกันนะ ประเทศเกาหลีเจ้าของหอไม่มีกุญแจที่จะสามารถเปิดลูกบิดเข้าไปได้นะครับ ดังนั้นเลยต้องเรียกเจ้าหน้าที่ครับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเปิดประตูเข้าไป เพราะเนื่องจากว่าประตูน่ะมันเป็นแบบล็อกแบบลูกบิดนะ โดยที่จะต้องหมุนจากภายในเท่านั้น แล้วก็หน้าต่างครับถูกปิดสนิทจากด้านนอก ห้องปกติไม่มีร่องรอยในการงัดแงะ หลังจากที่เปิดเข้าไป สิ่งแรกที่ทุกคนสัมผัสได้นั่นคือความนิ่งของอากาศภายในห้อง เตียงเดี่ยว โต๊ะอ่านหนังสือที่มีหนังสือเปิดค้างไว้อยู่นะ และก็ยังมีแก้วกาแฟครับที่มันมีคราบอะแห้งๆละอยู่ที่ข้างคอมพิวเตอร์ กับร่างที่ไม่ตอบสนองแล้วครับ ในด้านของเอกสารครับของทางการนะ สรุปว่าเสียชีวิตจากภาวะสุขภาพแบบเฉียบพลันครับ เนื่องจากว่ามีอาการอ่อนล้าสะสมแบบเป็นระยะเวลานาน แล้วก็เริ่มมีการพูดถึงเรื่องความเครียด นอนพักผ่อนไม่เพียงพอ รายงานของสื่อท้องถิ่นครับลงข่าวแบบสั้นๆ แล้วก็ไม่ได้เป็นข่าวแบบพาดหัวที่มันใหญ่โตนัก เพราะว่ามันไม่ได้มีเหตุอาชญากรรมนั่นเอง แต่ว่าสำหรับนักศึกษาที่อยู่ในอาคารเดียวกัน เหตุการณ์นี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะฮะ เพราะว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้นำร่างของผู้หญิงคนนี้ออกไปแล้ว ชั้นสี่มันเงียบกว่าที่เคยเป็น เสียงลิฟต์ครับที่อยู่ในชั้นนี้บ่อยครั้ง เพราะว่ามีการสอบถามจากผู้พักอาศัย นักเรียนหลายคนเลือกที่จะกลับบ้านเร็วกว่ากำหนด บางคนก็ย้ายออกก่อนที่จะหมดสัญญา และห้องปลายทางก็ถูกปิดเอาไว้ชั่วคราว พร้อมกับเทปสีน้ำตาลครับแปะเอาไว้ โดยไม่ให้คนนอกเข้าไปด้านในได้ เจ้าของหอบอกว่าห้องนั้นได้ทำความสะอาดใหม่หมดแล้วนะ ก่อนที่จะปล่อยเช่าใหม่ แต่เวลาผ่านไปหลายเดือนครับ ห้องนี้ก็ยังคงว่างเหมือนเดิม และมีสิ่งที่ฝังลึกอยู่ในความทรงจำของคนในหอ เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่รายละเอียดที่เป็นทางการมากนักนะครับ แต่ว่าเป็นความรู้สึกมากกว่า ว่าเธอยังอยู่ในห้องนั้นอยู่เลยครับ เพื่อนฝั่งตรงข้ามเล่าว่าได้ยินเสียงเก้าอี้ครับ คูดในห้องนอนนั้นนะ คืนก่อนที่จะเปิดประตูเข้าไป น่าจะประมาณ สองถึงสาม วันได้ แล้วก็ไม่มีสัญญาณในการก่อเหตุที่มาร้ายแรงด้วย แล้วก็ไม่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือด้วยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงในห้องกับโคมไฟตั้งโต๊ะเล็กๆ เพียงแค่นั้น ในด้านของสื่อท้องถิ่นก็รายงานแบบสั้นๆว่า ในช่วงฤดูหนาวของเกาหลีใต้จะมีกรณีนักศึกษาเสียชีวิตเนี่ยในห้องพักเพียงลำพังเป็นระยะระยะอยู่แล้ว โดยเฉพาะช่วงปิดเทอมครับ ปัจจัยส่วนใหญ่ที่เราพูดถึงกันก็คือความเครียดจากการเรียนหรือว่าต้องทำงานพิเศษแบบหลากหลายที่พักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะเนื่องจากว่าสังคมในประเทศเกาหลีเนี่ยให้ความสำคัญกับการแข่งขันการศึกษาที่สูงมากๆ นักเรียนหลายคนน่ะอยู่ภายใต้แรงกดดันที่มองไม่เห็นด้วยซ้ำครับ ในกรณีนี้ไม่มีหลักฐานที่จะสามารถชี้ความผิดให้ได้ว่ามีใครทำนะครับ เพราะเกิดเหตุไม่ใช่แค่รอบเดียวเท่านั้น แต่หลากหลายคนแล้วนั่นเอง เมื่อกี้คือประวัติทั้งหมดนะครับ ผมเล่าไปหมดละ เรียกว่าเป็น part หนึ่งเลยกัน อันดับต่อไปเราจะคุยถึง part สองกันบ้างครับ แล้วมันมีเรื่องอะไรหรอ ทำไมจะต้องเอามาเล่าด้วย เรื่องมันเริ่มหลังจากนี้นั่นเองครับ เพราะว่าห้องพักเนี่ยยังมีนักศึกษาอยู่บ้างนะฮะที่จะต้องทำโปรเจกต์ระหว่างที่กำลังเรียนอยู่ หนึ่งในนั้นได้เล่าว่า คืนแรกที่กลับมาที่หอพักหลังจากที่ข่าวมันได้เงียบลงไปแล้ว ระหว่างที่อ่านหนังสืออยู่นั้นช่วงสักประมาณตีหนึ่งได้ ขณะที่กำลังปิดไฟได้ยินเสียงฝีเท้าครับ ช้าๆ ดังมาจากปลายทางเดิน เสียงนั้นเหมือนว่าจะไม่ได้เร่งรีบอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นเสียงที่มีจังหวะที่มันสม่ำเสมอ เหมือนว่าคนกำลังเดินกลับเข้าห้องของตัวเอง ตอนนั้นเขาเลยคิดว่าอาจเป็นใครสักคนแหละกลับมาที่ห้องในช่วงประมาณสักตีหนึ่ง แต่ว่าเมื่อเปิดประตูแง้มออกไปดูครับ ทางเดินกลับว่างเปล่า มีเพียงแค่แสงสว่างคงที่ และไม่มีเงาของใครเลยทั้งนั้น เสียงหยุดลงหลังจากที่เปิดประตูครับ ตอนนั้นเขาก็เริ่มสงสัยนะ แต่ยังไม่อะไรมาก เพราะมันคือคืนแรก และในคืนต่อมาครับ เป็นอีกแล้วในช่วงเวลาเดิม ตีหนึ่งกว่าๆ เสียงเดินมาเหมือนเดิมเลยครับ และหยุดเมื่อมีคนเปิดประตูออกไปดูครับ เรื่องนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้เกิดกับแค่ผู้ชายคนนี้คนเดียวเท่านั้นนะ แต่ว่าเพื่อนร่วมห้องฝั่งตรงข้ามก็บอกว่าได้ยินเสียงคล้ายคนที่มายืนหยุดอยู่ที่หน้าห้องของตัวเอง แล้วก็เงียบไป บางคนก็บอกว่าได้กลิ่นน้ำหอมแบบอ่อนๆ ลอยผ่านมาจากทางหน้าประตู ทั้งที่ตอนนั้นน่ะทั้งชั้นไม่มีใครเดินอยู่เลย แล้วกลิ่นมันมาได้อย่างไร จากนั้นครับข่าวเหล่านี้ก็เริ่มแพร่กระจายสู่กลุ่มแชทของนักศึกษาที่อยู่ในหอพัก เริ่มมีการตั้งคำถามว่าห้องนั้นถูกปล่อยให้เช่าหรือยัง บางคนก็ตอบว่าเห็นแม่บ้านเข้าไปทำความสะอาดในช่วงตอนกลางวันแล้วนะ แต่ว่าไม่มีผู้เช่าใหม่เข้ามาอย่างแน่นอน เพราะทุกคนรู้กันเป็นอย่างดีว่าห้องนั้นยังล็อกอยู่ และกุญแจสำรองอยู่กับเจ้าของหอด้วยครับ คืนหนึ่งได้มีนักศึกษาหญิงคนหนึ่งได้เล่าว่า ตอนนั้นเธอได้ยินเสียงเคาะประตูสามครั้งแบบช้าๆ ช่วงประมาณสักตีสองได้ เสียงเคาะมันไม่ได้ดังมากนะครับ แต่มาชัดเจนจนเธอคิดว่าเพื่อนมาเรียก เธอจึงตะโกนออกไป ใครหรอ แต่ไม่มีใครตอบกลับมาเลยนะ จากนั้นเธอมองผ่านตาแมวครับ เธอเห็นกับเงาคล้ายใครบางคนเนี่ยยืนอยู่ที่ปลายทางเดิน ไม่ขยับ และก็ไม่เดินไปไหนด้วย และเมื่อเธอกระพริบตาอีกครั้ง หายไปแล้วครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นมันไม่มีหลักฐานนะ ดังนั้นเลยไปดูที่กล้องวงจรปิดเพื่ออยากจะรู้ว่าสิ่งที่เจอมันมีอยู่จริงหรือไม่ และก็ใช่ครับ ดูกล้องวงจรปิดแล้วไม่เห็นอะไรเลย แต่ว่าในด้านของความรู้สึกของคนที่อยู่ในชั้นนั้นเรียกว่าแทบจะทั้งชั้นเลยครับ รู้สึกหนักอึ้งอย่างมาก ทั้งที่ไฟเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนด้วยซ้ำ แต่เรื่องแบบนี้ทำไมถึงมีได้ แล้วสิ่งที่น่ายิ่งขนลุกไปมากกว่านั้นก็คือ รูปแบบของเหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับเวลาเดิมทุกๆคืนด้วยนะ ช่วงตีหนึ่งถึงตีสอง ซึ่งถามว่าทำไมต้องเป็นช่วงเวลานี้ด้วยครับ เพราะว่าเนื่องจากผู้หญิงคนนั้นที่ได้เสียชีวิตไปเนี่ย ส่วนใหญ่เธอจะใช้เวลาอยู่ในห้อง และก็ช่วงนี้แหละครับที่มีเสียงเดินเนี่ย คือเธอลงไปซื้อของและเธอก็กลับมาที่ห้องของตัวเองนั่นเอง ซึ่งมันเป็นเวลาใกล้เคียงกันเลยครับ ดังนั้นครับในระหว่างนั้นที่มีเสียงกันมากๆเข้า ก็เลยมีนักศึกษาคนหนึ่งเนี่ยตัดสินใจว่าเอางี้งั้นบันทึกเสียงไว้ในมือถือเลยก็แล้วกัน วางไว้ที่หน้าประตูเลย เช้ามาอยากรู้ว่ามันมีอะไรหรือไม่ จากนั้นก็ได้กอครับช่วงสักตีหนึ่งตีสองฟังไปเรื่อยๆครับ หลังจากที่ได้เปิดฟังก็ได้ยินแค่เสียงลมเสียงฮีเตอร์ แล้วก็เสียงไฟฟ้าแบบจี่เบาๆมาก ไม่มีเสียงฝีเท้าแต่อย่างใด แต่ว่าพอไปถามเพื่อนห้องที่อยู่บริเวณแถวนั้น ก็ตอบว่าเมื่อคืนมีเสียงนะ แต่ประเด็นก็คือเสียงดันไม่เข้าไปในเสียงบันทึกนั่นเองครับ แค่คนกันเองนี่แหละครับที่ได้ยิน และเมื่อข่าวแพร่กระจายเข้าไปมากขึ้น จากนั้นเจ้าของหอก็ทนไม่ไหวครับ เลยเรียกทำการประชุมผู้พักอาศัยทั้งหมดเนี่ยที่ยังเหลืออยู่และก็อธิบายว่าตอนนี้มันเป็นฤดูหนาวทำให้โครงสร้างอาคารน่ะขยายตัว มันอาจจะมีในส่วนของเสียงท่อประปานะ หรือว่าจะมีระบบของระบายความร้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ ซึ่งเสียงเนี้ยมันคล้ายๆกับเสียงฝีเท้าครับ และขอให้ทุกคนอย่าตื่นตระหนก และหากใครรู้สึกว่าไม่สบายใจ อยากย้ายชั้นก็ทำได้ อนุญาตโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเลยแต่อย่างใด แล้วหลังจากที่บอกไปแบบนั้นนะครับ บางคนก็ย้าย บางคนก็ขออยู่ต่อ แต่คนที่อยู่ต่อต่างหากที่มีปัญหาต่อครับ เพราะว่าในคืนหนึ่งมีเหตุการณ์เรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้น กลับมาเป็นสิ่งที่ทำให้คนพูดถึงกันอีกแล้วครับ นั่นก็คือตอนนั้นได้มีนักศึกษาชายครับ ที่เขาได้พักอยู่ในช่วงกลางของตึกนะฮะ บังเอิญว่าเขาดันได้ยินเสียงครับ การเปิดประตูที่ปลายทางเดิน เปิดเบาๆแล้วปิดเบาๆ และเขาก็ยิ่งมั่นใจกว่าเดิมอีก เพราะนั่นคือเสียงมาจากห้องที่มันได้เกิดเหตุ เขาเปิดประตูออกไปครับ เขาเห็นเพียงแค่ประตูบานนั้นน่ะปิดสนิทเหมือนเดิม แต่ไฟบนเพดานครับที่อยู่เหนือห้อง ดันกระพริบแบบติดใหม่ได้อะครับ กระพริบแป๊บๆแป๊บๆแบบนั้นนะครับ ทั้งที่ดวงไฟแถวนั้นไม่เคยมีปัญหามาก่อน หลังจากนั้นครับนักศึกษาหลายคนก็ยืนยันตรงกันว่า เสียงฝีเท้าหยุดลงแล้วนะ แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลย แต่มีบางสิ่งเหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันผ่านไปหมดแล้วนั่นเองครับ ห้องปลายทางเดินก็ถูกปล่อยเช่าใหม่ในเทอมถัดไป แล้วนักศึกษาคนใหม่ที่ย้ายเข้ามา ไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ ว่าห้องเนี้ยมันเคยเกิดเรื่องนี้อยู่ด้วย แล้วหลังจากที่พักก็ไม่เจอเรื่องอะไรอีกเลยครับ เหมือนว่าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างมันได้จบไปแล้วนั่นเอง สำหรับในเรื่องนี้ครับจึงถูกส่งต่อในฐานะตำนานหอพักชั้นสี่ บางคนก็เชื่อว่าอาจจะเป็นความเครียดหมู่ก็ได้หลังจากเกิดเหตุการณ์ บางคนก็เชื่อว่าวิญญาณของเธอเนี่ยแค่กลับมาทำกิจวัตรแบบเดิมๆ เหมือนกับที่เธอทำอยู่ในทุกๆวันแล้วก็จากไป โดยที่ไม่มีใครจำเธอได้อีกเลย และในเกาหลีครับก็มีคำเรียกวิญญาณค้างคาว่าวอนอึน วิญญาณที่ยังผูกกับสถานที่หรือช่วงเวลา แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ได้ แต่ว่าสำหรับคนที่อยู่ที่ชั้นสี่ช่วงฤดูหนาว ความเงียบหลังตีหนึ่งครับ อาจจะทำให้หัวใจเต้นแรงกว่าตามปกติ และบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือไม่ใช่การเห็นอะไรที่มันชัดเจนนะ แต่คือการได้ยินเสียงที่มันคุ้นเคย ในเวลาที่ไม่ควรมีใครอยู่มากกว่าต่างหากครับ